Kick.
จ๊ะเอ๋ CHANNEL สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ มาชมดอกอัญชันแล้วก็สรรพคุณนะครับของดอกอัญชันครับผม มีมากมายเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามารู้จักดอกอัญชันกันเนาะบางคนก็จะรู้จักนะครับ บางคนก็ยังไม่รู้อ้าวดอกอัญชันมันทานได้ด้วยเหรอนะครับผม ครับผม ดอกอัญชันเนี่ย น้ำของดอกอัญชันนะเอาไปคั้นนะครับ ผมทำน้ำสมุนไพรดื่มได้นะครับ ผมแล้วก็เป็นสีผสมอาหารนะครับ สีสันสวยนะครับ ผม ทำขนมช่อม่วงอะไรแบบนี้ครับผม และสรรพคุณที่สุดยอดของดอกอัญชันเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับผม แล้วดอกอัญชันเนี่ยจะเป็นพืชตระกูลถั่วครับผม ก็จะมี ใบสีเขียวนะครับผม ใบสีเขียว ดอกสีออก น้ำเงินม่วงนะครับผม จะมีอัญชันป่านะดอกไม่ซ้อน อันนี้จะเป็นอัญชันบ้านนะครับผม ดอกเขาก็จะซ้อนครับผม ปลูกง่ายดูแลง่ายครับผม ดอกอัญชัน เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ นี่ไม่ได้ฉีดยานะครับผม ก็ไม่มีแมลงกวนนะครับผม สรรพคุณก็ดีด้วยนะครับ ดอกอัญชันนะครับ ป้องกันอาการ ตาฝ้าฟางนะครับ ผมช่วยรักษาอาการตาฝ้าฟางได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ บำรุงสายตานะครับผม ทำให้เราไม่เป็นโรคตาบอดตอนกลางคืนด้วยนะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับผม เพิ่มสมรรถภาพในการมองเห็นได้ครับผมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สีสันสวยมากเลยนะครับผมปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับผม ดอกอัญชันนะครับ ป้องกันโรคตาต้อกระจกได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่อยากเป็นโรคตาต้อกระจกนะครับ มาทานดอกอัญชันนะครับผม ทานสดกับน้ำพริกก็อร่อยนะครับ หรือจะไปทอดชุบแป้งนะครับ เป็นเมนูนะครับ เทมปุระนะครับผม ทอดชุบแป้งได้อร่อยมากเลยครับ ทานกับน้ำพริกกะปินะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับ ครับดอกอัญชันนะครับ ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับเราด้วยนะครับผม ทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผม ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับผมทำให้เราไม่เกิดโรคมะเร็งนะครับผม ไม่มีใครอยากเป็นแน่นอนครับผม นอกจากจะสวยแล้วนะครับ ดอกของเขาเนี่ยสรรพคุณมากมายครับผม ช่วยลดน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับเพื่อนๆเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็น โรคเบาหวานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม รู้สรรพคุณแล้วก็บอกต่อได้นะครับเพื่อน หามาปลูกนะครับผม เป็น ไม้ดอกสวยๆครับ ดอกอัญชันครับผมก็ยังช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเราด้วยนะครับผมทำให้ ไม่เกิดโรคภัยนะครับผม ดีมากๆเลยครับเพื่อนๆ ครับมีส่วนในการช่วยชะลอริ้วรอยด้วยนะครับแล้วก็บำรุงผิวพรรณของเรานะครับอย่างดีเลยนะครับ ทำให้ผิวพรรณนะครับ สดใสครับผม ช่วยป้องกันเส้นเลือดสมองตีบด้วยครับเพื่อนๆเยี่ยมมากๆเลยครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่มีผมร่วงนะครับผมร่วงเราสามารถนะครับเอาไปคั้นนะครับ ผสมกับแชมพูสระผมนะครับ ป้องกันอาการผมร่วงนะครับผมรักษาโรคผมร่วงได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ยังเป็นยาปลูกผมด้วยนะครับผมเป็นยาปลูกผมได้เป็นอย่างดีนะครับผม ปลูกผมปลูกคิ้วนะครับผม ปลูกหนวดปลูกเครานะครับผม ได้เป็นอย่างดีเลยละครับ ครับผมแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เป็นสรรพคุณที่เยี่ยมยอดมากๆเลยนะครับผมซึ่งไม่มีใครอยากจะเป็นโรคหัวใจใช่ไหมครับผม ดอกอัญชันนี่แหละช่วยลดความเสี่ยงนะครับผมของการเกิดโรคหัวใจเลยละครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับผมเห็นดอกสวยๆแบบนี้นะครับผม สรรพคุณครับเยี่ยมนะครับ และดอกอัญชันนะครับผมก็ยังช่วยลดความเสี่ยงนะครับผมของหลอดเลือดอุดตันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม สุดยอดมากๆเลยนะครับผมหามาปลูกกันนะครับเพื่อนๆบางบ้านก็มีแล้วเนาะบางบ้านก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้นะครับผม เจก็ ฝากไว้นะครับผมสรรพคุณของดอกอัญชันนะครับมีประโยชน์มากนะครับผม และน้ำดอกอัญชันก็ทำง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปเจ๊เอกก็จะทำ สมุนไพรนะเป็นน้ำดอกอัญชันทานนะครับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel ด้วยนะครับผม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของจ๊ะเอ๋นะครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมครับผม รักจ๊ะเอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ